พี่ๆคนไหนเคยไป ต่างจังหวัด ตอนกลางคืนเข้าปั๊มน้ำมันสมมุติว่าเราเข้าไปจอดปั๊มน้ำมันแล้วลงไปปัสสาวะนะครับเดี๋ยวจะมีดราม่าว่าด่าช่างอีกเนาะก็ปุ่มนี้ ปกติปุ่มนี้มันจะล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้เนาะนี่ล็อกแล้วก็ปลดล็อกนี่ แต่ว่า ทีเนี้ยเราจะย้ายปุ่มเนี้ย เอามาไว้ ตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้ไม่ได้ย้ายอันนี้นะอันนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมแต่ช่างจะเพิ่มปุ่มล็อกกลางรถไปให้เดี๋ยวไปดู ทีนี้ตัวปลั๊กนี่ช่างจะอธิบายให้ฟังนี่อย่างนี้ เห็นไหม ช่างจะทำปลั๊กเสียบแบบนี้เลยแล้วก็ไม่สามารถเสียบผิดได้เพราะว่า ปลั๊กมันไม่เท่ากัน <laughs> เสียบผิดไม่ได้เลยมันไม่เข้านะมันจะต้องเสียบตามตำแหน่งของมันเนี่ยพวกนี้ช่างจะทำปลั๊กไว้หมดเนี่ยแล้วก็มีตัวสวิตช์ แบบนี้เพิ่มขึ้นมาให้ล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้เวลา พี่ผู้หญิงนอนอยู่ ก็สามารถพี่ผู้ชายลงไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ปลดล็อกได้ล็อกรถได้ บางทีกลางคืนอ่ะ ไปตามต่างจังหวัดอ่ะแล้ว เกิดว่า ไปจอดเข้าปั๊มเลยนะพี่ผู้หญิงเขานอนอยู่อ่ะ เขาสามารถเอื้อมมือแล้วมากดที่คอนโซลกลางได้เลย <laughs> คือไม่ต้องนอนอยู่ฝั่งนี้พี่ผู้หญิงนอนฝั่งนี้แต่ว่าไม่ต้อง ข้ามมากดที่ประตูฝั่งเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะมันยากนะครับ